แล้วอย่างเรื่องของการผิดจริยธรรมร้ายแรงอย่างของผู้นำประเทศเนี่ยครับมันสามารถสะท้อนอะไรให้กับ ทุกคนในประเทศเห็นบ้างครับ
สะท้อนว่าให้คนไทยได้ตั้งคำถามได้ช่วยกันตั้งคำถามว่านักการเมืองมีไว้ทำไม นั่นแหละ มันทำให้เกิดคำถามว่านักการเมืองมีไว้ทำไม
ครับ
อีก4 เดือนเนี่ยถ้าไปซ้ำรอยเก่าหนูอิงนะ ก็จะต้องมีคนถามว่านี่กูมีนักการเมืองไว้ทำไม ถ้าหากว่า4 เดือนต่อไปนี้ไม่ซ้ำรอยเก่านางอิง
ครับ
คนไทยก็จะเลิกถามว่ากูมีนักการเมืองเอาไว้ทำไม จบ
สาธุครับ คำถามต่อไปนะครับแล้วถ้าสมมุติว่า ใน4 เดือนข้างหน้าครับเกิดซ้ำรอยเดิมอย่างเงี้ยแล้วต้องเลือกตั้งใหม่ในฐานะประชาชนนะครับเราจะ รู้ได้ยังไงว่านักการเมือง
อ๋อ คนไทยจะมีคำถามออกมาก่อนเลยก่อนคำถาม <laughs> ก่อนที่จะไปอภิปรายจบว่ากูไม่จำเป็นต้องมีการเมืองนักการเมืองก็ได้ คนไทยจะพูดออกมาเหมือนกันเลยว่าอย่างนี้กูก็ไม่จำเป็นต้องมีนักการเมืองก็ได้ เพราะมีไปมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยอะไรประมาณนั้น เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
จบ
สาธุครับ